สวัสดีครับ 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 ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันอีกแล้วนะ ร้านพระเครื่องดวงดีนะ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะ มีพระเครื่องดีๆ มาแบ่งปันอีกเช่นเคย มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคย ก็วันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะ เป็นวันหยุดเลย ก็หยุดพักผ่อน ของทุกวันนะ เป็นวันหยุดพักผ่อนของทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะ แต่ดวงดีก็ไม่ได้หยุดนะครับ ดวงดีก็มาไลฟ์นะ มาไลฟ์มาอัดวิดีโอนะครับ มาอัดวิดีโอมาไลฟ์นะ มาแบ่งปันพระเครื่อง ให้ FC ทุกท่านนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ add ไลน์ที่ QR code ตรงนี้ได้เลยนะ add ไลน์ QR code ตรงนี้ได้เลย หรือ add ไลน์ที่เบอร์นะ 0612829787 นะครับ หรือ add ไลน์ที่เบอร์นะ 0612829787 นะครับ ร้านดวงดียินดีให้บริการนะ ร้านดวงดียินดีให้บริการนะ เข้าไปรายการแรกก่อนเลย รายการแรกนะครับ ขออนุญาตเนี่ย ให้ชม รายการแรกขอหยิบอนุญาตหยิบองค์นี้มาให้ชมนะครับ อายุวัฒนมงคลนะครับ อายุวัฒนมงคล 79 นะครับ เหรียญ หลวงปู่มหาศิลาครับสิริจันโทรุ่นพันพันล้านนะครับ รุ่นพันพันล้านนะ รุ่นพันพันล้าน เนื้อนวะพายเงิน เนื้อนวะพายเงินนะครับ หน้ากล่องเห็นว่าเนื้อนวะพายเงินเนี่ย อันนี้จะดูง่าย เนื้อนวะพายเงินนะครับเลี่ยมกรอบทองอิตาลีมาด้วย เนื้อนวะพายเงินเลี่ยมกรอบทองอิตาลีมาด้วย แบบนี้นวะพายเงินนะครับ นวะพายเงิน พร้อมเลี่ยมกรอบทองอิตาลีมาด้วยพระสวยเดิมเลยนะ พระสวยเดิมเลยต้องบอกก่อนว่าพระสวยเดิมเลย นวะพายเงิน542นะหมายเลข542ต้นๆเลยนะครับ รุ่นพันพันล้านนะเนื้อนวะพายเงินพร้อมเลี่ยมกรอบทองอิตาลีนะ จัดสร้างปี2566นะครับ เลี่ยมกรอบทองอิตาลีสวยเลยนะพระองค์นี้ถือว่าสวยเลยนะสวยและพร้อมกล่องด้วยนะ สวยและพร้อมกล่องด้วย วันนี้ดวงดีมาจัด ราคาให้พิเศษนะ มาจัดราคาให้พิเศษเลย มีองค์เดียวนะครับ มีองค์เดียวนะ มีองค์เดียวองค์นี้มีองค์เดียวนะ ราคา 12,500 บาท ดวงดีมาจัดให้ 12,500 บาท รายการที่7นะครับ รายการที่7เนื้อนวะพายเงิน 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาท ใครสนใจนะก็สามารถ add ไลน์หรือ add ไลน์ที่เบอร์ 061 2829 787 นะครับ ประกันพระแท้ให้ทุกกรณีเลย ประกันพระแท้ทุกกรณีเลย สบายใจได้ซื้อขายกับดวงดีนะ สบายใจได้ซื้อขายกับดวงดีนะ 12,500 บาทครับ เหรียญอายุวัฒนะนะครับ เนื้อนวะพายเงิน ฝากไว้ด้วยนะครับ รายการแรกเนื้อนวะพายเงิน รายการต่อไป เป็นนี่แล้วกันเห็น รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาเช่นเคยนะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาเช่นเคยนะครับเป็นเหรียญรุ่นเมตตานะครับ เหรียญรุ่นเมตตา เหรียญรุ่นเมตตานะครับ เหรียญรุ่นเมตตาเนี่ยจัดสร้างปี2564นะครับเหรียญรุ่นเมตตาจัดสร้างปี2564วัดโพศรีสะอาดนะ วัดโพศรีสะอาดเหรียญรุ่นเมตตาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าเก็บพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาต้องบอกก่อนว่าตอนนี้โอ้โหหลายรุ่นมากแล้วก็แต่รุ่นเนี่ยนิยมกันหมดเลยนะนิยมกันไม่ต่างกันเลยนะนิยมไม่ต่างกันนะครับเหรียญเมตตานะครับเหรียญเมตตา หลวงปู่มหาศิลาครับจัดสร้างปี2564วัดโพศรีสะอาดนะครับปี2564ราคาเหรียญละ 6,500 บาทนะ 6,500 บาทเนื้ออัปปาก้า 6,500 บาทนะหมายเลข633นะ หมายเลข633เลี่ยมกรอบทองอิตาลีมาอย่างดีเลย อัปปาก้าลงยา 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาท อัปปาก้าลงยา 6,500 บาท พร้อมกล่องเดิมเลย 6,500 บาทนะใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะ ใครสนใจทักทายเข้ามาได้นะ 6,500 บาทครับเลขที่633นะครับ633 6,500 บาท สนใจทักทายมาได้นะประกันแท้ให้ทุกกรณีเลย ประกันพระแท้ให้ทุกกรณีเลยสบายใจได้ซื้อขายกับดวงดีนะ ประกันพระแท้ให้ทุกกรณีเลยไม่ต้องกลัวเรื่องพระแท้ดวงดีดูแลให้ ดวงดีดูแลให้นะครับดวงดีดูแลให้รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญศิลาทองพันล้าน นี่ เหรียญศิลาทองพันล้านเนื้อทองทิพย์นะครับ ศิลาทองพันล้านเนื้อทองทิพย์ กล่องแบบนี้นะ ศิลาทองพันล้านเนี่ยจัดสร้างปี2564นะครับ จัดสร้างปี2564นะศิลาทองพันล้านเนี่ยจัดสร้างปี2564วัดโพศรีสะอาดนะ ออกวัดโพศรีสะอาดนะครับวัดโพศรีสะอาด วัดโพศรีสะอาดนะปี2564เนื้อทองทิพย์นะแบ่งบูชาเหรียญละ 1,500 บาทนะครับ แบ่งบูชาเหรียญละ 1,500 บาทนะใครสนใจก็ทักทายมาได้นะ 1,500 บาทนะศิลาทองพันล้านเนื้อทองทิพย์นะครับ 1,500 บาท เหรียญละ 1,500 บาทนะใครสนใจทักทายมาได้นะเนี่ย มีให้ดูตัวอย่าง2เหรียญ เหรียญละ 1,500 บาทนะครับศิลาทองพันล้านปี2564แบบนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับศิลาทองพันล้านปี 2564รายการต่อไป เป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับนี่ ขากล่องเดิมเลยเหรียญเจริญพรบนชุดกรรมการนะ เหรียญเจริญพรบนชุดกรรมการเดี๋ยวให้ดูแป๊บนะเปิดฝาก่อน เหรียญเจริญพรบนนะครับหน้าซองเขียนว่า เหรียญเจริญพรบนชุดกรรมการนะครับ รายการที่ 15.1 เนื้อชุบทองโบราณนะเนื้อชุบทองโบราณจะสร้าง 5,000 เหรียญ1,500 เหรียญนะครับเนื้อชุบทองโบราณลงยาสีแดงนะแล้วก็ลงยาสีเขียว แล้วก็ลงยาสีน้ำเงินนะครับ นี่ ชุดกรรมการมี3สีนะและมี3เหรียญนะ ชุดกรรมการมี3สีและมี3เหรียญแบบนี้นะครับชุดกรรมการ มี3เหรียญและ3สีและ3เหรียญนะครับ1ชุดมี3เหรียญนะแล้วมีไป3เหรียญแบบนี้เลย3สีนะ แบ่งบูชาอยู่ชุดละ 15,000 บาทนะครับ ชุดละ 15,000 บาท แบบนี้ ชุดละ 15,000 บาทนะเจริญพรบนนะครับสร้างกุฏินะครับเจริญพรบนสร้างกุฏินะครับ พระออก ปี 2567นะครับที่ธรรมอุทยานนะพระออกธรรมอุทยานนะครับที่หลวงปู่ ท่านจำพรรษาอยู่ณปัจจุบันครับธรรมอุทยานนะนี่ 15,000 บาทนะครับกล่องละ 15,000 บาทไปแบบนี้เลยสนใจจัดเป็นชุดกรรมการจัดได้นะ 15,000 บาทว่าไง 15,000 บาทนะครับชุดกรรมการจัดได้เลยนะจัดได้นะ รายการต่อไปนะครับ เป็นศิลาทองพันล้านนะเดี๋ยวให้ดูศิลาทองพันล้านนะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับนี่อัปปาก้าผมมีมาให้ดู3องค์นะเนื้ออัปปาก้า เหรียญศิลาทองพันล้านเนื้ออัปปาก้านะก็ เนื้ออัปปาก้าก็สีสันก็จะแตกแปลกตาไปนะครับสีสันก็จะแปลกตาไปเนื้ออัปปาก้าครับลงยาฟ้าเฮ้ยลงยาเขียว ลงยาฟ้าลงยาเหลืองนะครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาเขียวลงยาฟ้าลงยาเหลืองนะ เนื้ออัปปาก้านะครับแบ่งบูชาเหรียญละ 7,500 บาทสวยนะ สำหรับผมเนี่ยเนื้ออัปปาก้าดูสวยนะครับดูสวย อัปปาก้านะเอาเหรียญละ 7,500 บาทนะ สวยเลย สวยเลย เดี๋ยวหยิบดูที ลงยาเขียวแบบนี้ ลงยาเขียวเนี่ยหมายเลข66นะครับ หมายเลข66นะครับลงยาเขียว ลงยาเหลืองเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวดูหมายเลขให้ หมายเลข568นะครับลงยาเหลืองหมายเลข568แล้วก็ ลงยาฟ้าเนี่ยหมายเลข337นะ หมายเลข337นี่ครับหมายเลขอยู่ข้างนี้นะครับ337เห็นไหมครับ แล้วก็ 568นะครับ66นะครับหมายเลข66เหรียญละ 7,500 บาทนะครับเอาเหรียญละ 7,500 บาทใครสนใจก็ทักทายมาได้นะ อาปาก้าลงยานะเหรียญละ 7,500 บาทนะครับใครสนใจทักทายมาได้นะมีแบ่ง3เหรียญเนี่ยมีแบ่ง3เหรียญ 7,500 บาทนะครับสนใจทักทายมาได้เลย ต่อไปนะครับเป็นเหรียญศิลาทองพันล้านเนื้อเงินเลยนี่เนื้อหลักเลยตอนนี้ เนื้อหลักเลยศิลาทองพันล้านเนื้อเงิน ลงยาเขียวนะครับ เนื้อเงินนะเนื้อเงินสร้างน้อยนะ เนื้อเงินสร้างน้อยสร้างจำนวน 3,000 เหรียญ300 เหรียญนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เนื้อเงินน่าจะสร้าง300 เหรียญนะเนี่ยต่อโค้ด285นะ285เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเนื้อเงินแบบนี้สวยเลย เนื้อเงินนี่จะสวยเลยนะครับสวยเลย เนื้อเงินเนื้อเงิน สร้างน้อยนะสร้าง300เหรียญนะ เนื้อเงินเนี่ยเอาเหรียญละ 15,000 นะ เหรียญละ 15,000 นะครับ 15,000 นะนี่เนื้อเงินเหรียญละ 15,000 บาทนะครับเนื้อเงิน 15,000 บาทนะใครสนใจทักทายมาได้นะเหรียญละ 15,000 บาทครับเนื้อเงิน หมายเลข285นะครับ285เนื้อเงิน หมายเลข285นะเนื้อเงินเนื้อเงิน 15,000 บาทครับแล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งเนื้อเงิน เนื้อเงินผมมี2เหรียญนะทีเนี้ย แล้วก็มีหมายเลข129นะครับ129ซีนเดิม แบบนี้ มีแบ่ง2องค์นะเนื้อเงินมีแบ่ง2องค์นะใครสนใจทักทายมาได้นะเหรียญละ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาท 15,000 บาทนะใครสนใจทักทายมาได้เลยทักมาได้เลยนะครับ 15,000 บาทสร้างเพียง300เหรียญเท่านั้นนะครับสร้างเพียง300เหรียญเท่านั้นนะแล้วก็นี่เนื้อเงินหน้าทองนะครับ เนื้อเงินหน้าทอง120นะ เนื้อเงินหน้าทอง120แล้วก็146นะครับ เนื้อเงินหน้าทองเนี่ยผมก็มี2เหรียญนะ แบ่งบูชาเท่ากันนะเอาเหรียญละ 15,000 บาทครับ 15,000 บาทนะเนื้อเงินหน้าทองกับเนื้อเงินลงยาเขียวนะครับ จะสร้างอย่างก็300เหรียญนะครับจะสร้างอย่างก็300เหรียญไม่เยอะนะจะสร้างไม่เยอะนะอย่างก็300เหรียญนะครับใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะ ประกันแท้ทุกกรณีเลยประกันแท้ทุกกรณี ประกันแท้ให้ราคา 15,000 บาทครับใครสนใจทักทายมาได้เลยนะใครสนใจทักทายมาได้เลยน้องมีแบ่งอยู่2เหรียญนะ2หมายเลขนะเผื่อไม่ชอบหมายเลขนี้ก็เอาอีกหมายเลขหนึ่งไปนะครับแต่พระทุกองค์ของหลวงปู่ต้องบอกก่อนว่าดีเยี่ยมนะดีเยี่ยมก็คลิปนี้ก็ขอลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ